นี่คือซี่โครงหมูแดงเนื้อนุ่มรสกลมกล่อม เสิร์ฟมากับน้ำหมูแดงรสเข้มข้น รับประทานกับข้าวร้อนๆ ผสมผงหมูแดงตราแม่พลอยกับน้ำสะอาด ห้าร้อย มิลลิลิตร นำซี่โครงหมูอ่อนใส่หม้อ ตามด้วยน้ำผสมผงหมูแดง ตั้งไฟให้เดือด ปิดฝา แล้วปรับเป็นไฟอ่อน ตุ๋นซี่โครงหมูในหม้อแรงดันเป็นเวลา สี่สิบ นาที เมื่อครบเวลาปล่อยแรงดันออก ตักซี่โครงหมูแยกออกมาจัดลงบนตะแกรง อย่าให้ซ้อนกัน นำไปย่างที่ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา เก้า นาที นำน้ำหมูแดงจากการตุ๋นซี่โครงหมูใส่หม้อ ปรุงรสด้วยฮอยซิน ตั้งไฟให้เดือดดี เพิ่มเนื้อสัมผัสด้วยงาขาวคั่ว ถั่วลิสงคั่ว ละลายแป้งมันสำปะหลังกับน้ำสะอาดเล็กน้อย ใส่ตามลงไป คนให้ข้นและสุกดี เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงา เมื่อซี่โครงหมูแห้งลง ก็พร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆแล้วครับ อย่าลืมราดด้วยน้ำหมูแดงที่เตรียมไว้ด้วยนะครับ